วิธีบูชาสรงน้ำองค์พระพิฆเนศในช่วงเทศกาลคเณศจตุรถี
อันดับ
แรกนะคะ อัญเชิญองค์พระพิฆเนศลงมาและจัดเรียงชุดไหว้ให้สวยงาม จุดเทียนจุดกำยานให้มีกลิ่นหอม จากนั้นจุดธูปแป้งเจิมนะคะ
นำ
แตะที่ด้านหน้าองค์พระพิฆเนศหนึ่งครั้งและแตะที่หน้าผากเราหนึ่งครั้งบูชาและกล่าวถวายของที่เรานำมาถวายพระองค์ลืมกระซิบบอกพี่หนูนะคะ
สวดบท อย่า
ว่าเราขอพรอะไรไว้ จากนั้นเปิดฝาน้ำปัญจอมฤตทั้ง 5 นะคะ เตรียมสรงน้ำในชุด 499 นี้จะมีน้ำปัญจอมฤตตามในวิดีโอเลยนะคะ ก่อนสรงให้ตั้งจิตมีสมาธินะคะ ท่องโอมไปด้วยในใจ สรงด้วยนม ตามด้วยเนยกี น้ำผึ้ง น้ำกุหลาบ และน้ำมนต์พิธีศักดิ์สิทธิ์ค่ะ จากนั้นนำพานขนมที่เราจุดเทียนไว้นะคะ ขึ้นมาอารตีไฟ โดยหมุนวนหน้าพระองค์ท่านนะคะ 3 ครั้ง จากนั้นนะคะ ปัดไฟเข้าหาพระองค์ 3 ครั้ง และปัดเข้าหาตัวเรา 3 ครั้ง เพื่อเป็นการรับพรรับพลังงานดีๆ จากพระองค์ค่ะบูชาอารตีไฟเป็นการบูชาเทพฮินดูขั้นสูงสุดจากนั้นทำความสะอาดพระพิฆเนศนะคะ
การบูชา จาก
คล้องมาลัยและคล้องสร้อยมุกพระองค์ท่าน อย่าลืมจุดธูปเลขสุดปังจากเทพมงคล 999 ด้วยนะคะ